ข้างไหนข้างไหน
ข้างนี้ก่อน
โทษนะครับพี่
อ๋อ เล็บเราอะ ทรงเล็บมันเป็นเหมือนเชื้อรา รู้ป่ะ พี่ได้บอกป่ะ ข้างโน้นหายแล้วใช่ไหม ข้างนี้ข้างใหม่
ครับ
เล็บปะคะถ้าเกิดหนา ถ้าหนาแล้วมันเป็นเส้นอย่างเงี้ย เล็บเราอะเหมือนเล็บเป็นเชื้อรา แต่ที่เราจะดูแลก็คือ เราต้องคอยหาเหล็กอะเขี่ยด้านข้างขูดๆให้ข้างเล็บมันบาง พอข้างเล็บมันบางแล้วเราก็จะไม่เป็นแผลไม่เป็นอะไร
ก็ออกเล็บใช่ไหมพี่
ใช่ แล้วก็ติ่งข้างใต้เนี่ย ถ้าหนาอย่างเงี้ย หนูก็ต้องตัดนะ
ครับ
นี่หนูมายังไงเนี่ย
วันนี้มอไซค์มาครับ
กลัวรถติด
ครับผมว่าตกก็ตกฝนเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกมั้ง อืมครับเพราะว่าขามาตกไม่แรงนะครับ แต่ผมกลัวรถติดมากกว่า แต่แถวนี้ไม่ตกนะแถวบ้านตก
ก็ลูกค้าพี่เอื้อมานัดใช่ไหม พอนัดแล้วทีนี้เขาก็แคนเซิลหลายคนเลยนะ ที่บ้านเขาคงจะรถติดแต่พี่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่เป็นไร
ผมมาจากบางกะปิเลยนะ ลาดพร้าวแต่ว่าอยู่เส้นบางกะปิเลยนะอยู่แถวเดอะมอลล์เลยนะ
อืม เมื่อวานได้ไปดูไทยไฟท์ไหม
โอ้ไม่ครับ หยุดผมนอนดีกว่า
อืม
ตรงนี้ดูเบื่อเตะบอลไม่ได้นะพี่มันเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
เหงาเหงาด้วยคราวนี้มันก็ยังไงไม่รู้
อ๋อเราชอบออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยซื้อสตาร์ทคู่ใหม่เป็นเลยผมก็เลยแบบโอ้อะไรวะ อย่างนี้ต้องอันนี้แล้วแหละ ต้องซื้อคู่ใหม่
เราก็ดูแลใหม่ดูแลข้างเล็บแบบที่พี่เอื้อมบอก มันไม่เกี่ยวกับสตาร์ทหรือเปล่าหน
แต่ มันปวดพี่ครับมันปวดเลยนะครับ
ูไปตัดมันหรือว่าไง
ไม่ใส่เนี่ยคือเพื่อนคนอื่นมาใส่มันก็ปวดครับ
อ๋อเหรอ
ครับปวดเล็บเลยนะ
หน้า มันแคบมากเหรอคะ
มันใส่พอดีแต่ปลายมันแหลมอะครับพี่
อ๋อเอาอย่างนี้สิทีหลังถ้าเราใส่รองเท้าแบบนั้นเราหาสำลีก้อนหนึ่งเลยนะปิดตรงเนี้ย หุ้มมันอะ
อ๋อ ลองแล้วผมเอาถุงเท้าอะพันรอบหนึ่งเลยนะไอ้ไม่ใช่ถุงเท้าดิไอ้ที่ล็อกขาเวลาเตะบอลนะผมพันใส่ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
อ่าฮะ
ผมก็เลยว่าไม่ได้แล้วผมก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าแล้ว เพิ่งซื้อใหม่ด้วย
นี่นะคะหนูหาเหล็กนะขูดเขี่ยอย่างเงี้ย คือเล็บเราอ่ะเหมือนเล็บเป็นเชื้อรา มันก็เหมือนแบบว่า มันชิดกับเนื้อ
ครับ
ข้างนี้หนูเจ็บนะ
เจ็บครับ
ดีนะเนี่ยแช่นานเลยตัดง่าย
อืม
ออกละ โอ้ลูก โล่งไหม
ครับ ปากกาออกเลย
ข้างหนึ่งสิ เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บครับอันนี้เจ็บ
ตัดยากเลย อยู่ตรงไหนโทษนะลูก
ครับ
<sighs> ให้หายใจก่อน ปล่อยนะ
อืมอืมอืม
หนึ่ง สอง อึ๊บ ออกละ
ครับ
เล็บเราหนาด้วยอ่ะเพราะว่าถ้าเล็บเราหนาอย่างเงี้ยทรงเล็บเราอ่ะมันเล็บเป็นเชื้อรา ดีนะข้างนั้นหาย ครั้งก่อนข้างนี้ไม่ได้เป็นใช่ไหม
แต่ก่อนเป็นแต่ตอนนี้มันไม่ปวดเท่าไหร่
ข้างไหน
ข้างนี้ตัดก่อนข้างนี้
อ๋อแต่ข้างที่พี่เอื้อมตัดหนูหายแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่ะอันนี้โล่งไหมลูก
โล่งครับ
ไหนดู
เลย นี่นะ